สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 67 นะครับ ผมเพิ่งสอนกีตาร์เสร็จ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ขัดบอดี้สดๆนี้ให้ดูนะครับ บอดี้สวยมากนะครับ แต่คนหลายคนลังเลผม ทำให้ดูชัดๆดีกว่านะครับ ไม่ได้แพงหรอกครับ แต่ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้การใช้เงินมันต้องระวัง สมัยก่อนบอดี้นี้ผมซื้อมาแพงนะครับ เดี๋ยวขัดสักแป๊บหนึ่งให้เห็นลายไม้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปออกกำลังกายแล้วมัน5 โมงแล้ว เดี๋ยวผมมีกระดาษทรายเบอร์หยาบอยู่ กระดาษทรายเบอร์หยาบนะครับ เดี๋ยวจะขัดขอบด้านล่างเนี่ยลายไม้มันจัดแบบนี้ เนี่ยก็หมูกรอบอยู่ด้วยครับ หมูกรอบโดนกัดมานะครับ ยังรักษาไม่หายนะครับ แต่ก็ดีขึ้นบ้างแล้วครับ หมู กรอบลูก ช่วยขัดกีตาร์ไหมลูก มา เดี๋ยวขัดขอบด้านล่างให้ดูครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อกระดาษทรายใหม่ นะครับ ตรงขอบด้านล่างเนี่ยมีแต่คนอยากรู้ว่ามาลายไม้เป็นอย่างไรไม้ต่อกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ลากไปเลยเดี๋ยวนะครับ เอามือถือวางตรงนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วมั้ง ขออนุญาตซัดก่อนนะครับ วางไม่ถนัด โอเค ทำยังไงท่านถึงจะเห็นผมจะเอามือถือวางให้บนกล่องนี้แล้วกัน โอเคดีขึ้นไหม เดี๋ยวหล่นจนได้ ภาพมันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ให้ดูว่ามันขัดสดๆ เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ใช้น้ำยาลอกสีเลยนะเสียเวลา แต่ว่าอะไรครับเราใช้อย่างนี้มันก็จะดีกว่าเวลาเราทำสีใหม่มันก็จะติดได้ง่ายกว่า ไอ้น้ำยาลอกสีเมื่อก่อนนี่ผมเทเลยเทลอกสีพองออกแล้วเอาออกเลยครับง่ายดีแล้วค่อยขัดโอ้โหลายไม้สวยว่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันครับ เนี่ยขัดลายไม้ขัดออกแล้วทำลายไม้ให้หมดเลยฝุ่นฟุ้งไหมลูกหมูกรอบ โห มันมีแท่นขัดด้วยนะมันมีไอ้ตัวที่วางทำให้น้ำหนักกดมันมากขึ้นมันรู้อยู่ไหน ผมเคยใช้สมัยก่อนผมโมกีตาร์ก็จะมีอุปกรณ์ครบหมดเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำนานแล้วหลายสิบปีแล้วครับ พอทำเป็นแล้วก็ขี้เกียจ ทำสีทำซ่อมคอหักมาก่อนเนี่ย ทำเป็นแล้วก็ขี้เกียจ ดูลายไม้มันต่อกันหมดเลยอะ ถ้าเป็นไม้ชิ้นเดียวนี่ฮาเลยนะครับ ราคานี้ถูกนรกเลยครับ ชักเริ่มเมื่อยละ หมูมาลูก ขอโทษครับ เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวไข่เจียวไปด้วยขัดบอดี้ออกกำลังกายไปในตัวย่อยอาหาร เดี๋ยวจะได้ไปปั่นจักรยาน ขี้ฝุ่นมันเยอะ สีตรงนี้เอาออกไม่ได้ จริงมันยังมีกระดาษทรายเบอร์ที่หยาบกว่านี้อีกนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมา มันจะไวขึ้น ขัดพวกนี้เมื่อก่อนขยันนะ ปวดมือนะทน พอทำไปแล้วขี้เกียจฮะ เปลี่ยนแผ่นใหม่ สวยมากอะ กี่โมงแล้ว5:10แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยไปออกกำลังกาย เนี่ยครับจะทำอะไรแต่ละทีมันไม่ได้ง่ายๆนะ อืมเดี๋ยวด้านข้างน่าจะยังขัดไม่เสร็จไปเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูด้านท้ายก่อน ใครเคยขัดสีด้วยมือลูกคงจะรู้ดีนะครับ สีที่มันเก่าๆแบบเนี้ยสีที่มันแห้งอย่างเงี้ย ขัดยากด้วย ใช้น้ำยาลอกสีมันก็จะ ง่าย สวยมากเลย เมื่อยมือมาก ลายไม้เขาสวยมาก เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูลายไม้ครับนี่เป็นคลิปสดๆไม่ตัดต่อ สวยมาก 5:20แล้วเดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อนแล้วไปออกกำลังกายดีกว่า อีกนิด คราบสีตรงนี้ ออกยากมากเลย เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาลูบให้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพักแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะไปเอาน้ำมาลูบให้เห็น ลายไม้เราไปล้างมือด้วยสักครู่นะครับไม่ตัดต่อคลิป ได้ปั่นจักรยาน ขัดบอดี้ เอาละครับมาแล้วครับ ผมไปล้างมือมา คลิปต่อเนื่องไปเลยจะลงไว้ที่หน้าเฟซนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำลูบตรงบอดี้ให้เห็นลายไม้ชัดนะครับ เอาละครับ นี่ไม่มีการแต่งสีคลิปวิดีโออะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีการจะมาแต่งเติมว่า ให้สีเข้มขึ้นลายไม้ชัดขึ้นอะไรไม่มีนะครับ เดิมๆเลย ลูบน้ำนี่ก็เหมือนกันเวลาลงแลกเกอร์เห็นไหมครับหรือลง shellac ไม้เนี่ยมันจะเห็นลายไม้ชัดแบบนี้ นะครับแค่ทา shellac ไม้เข้าไปหรือว่า มันจะเห็นลายไม้ชัดแบบนี้ครับ มันจะเห็นชัดมาก ขัดตรงท้ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเอานะครับ เดี๋ยวขอน้ำอีกนิด เวลาเขาเรียกลายไม้หรือเขาดูลายควิดลายเมเปิลนะเขาก็จะเอา รูปดูนะครับ เอาละครับโอ้มือเลอะมากเลยอะ ถอดออกจากแป้นนี้ก่อนนะครับ ลายไม้ตัวนี้มันจัดอยู่แล้วก็เห็นกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ มันจัดสุดๆอยู่แล้ว ลายไม้จัดมาก ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะอาจจะต่อแค่ตรงกลางหรืออาจจะเป็นไม้ชิ้นเดียวแต่น่าจะต่อตรงกลางเดี๋ยวมาดูกันครับ วิเคราะห์นะครับไม่ได้ฟันธงนะลายไม้จัดสุดๆเลยโอ้ถ้าแค่ต่อตรงกลาง2ชิ้นนี่ก็หาไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้ต่อไม่รู้กี่ชิ้น ดูรอยขัดข้างหลังนะครับเห็นไหมครับลายไม้เลื้อยต่อเนื่องข้างหน้าสวยมาก เนี่ยถ้าต่อก็ต่อตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าต่อก็ต่อตรงกลางตรงนี้ นะครับแต่ต่อเนียนมากอะหรืออาจจะไม่ได้ต่อเราก็ยืนยันไม่ได้นะ แต่ให้ดูนะครับว่าลายไม้มันสวยแค่ไหน นะครับโอ้โหสวยมากแล้วมันเสี้ยนลึกด้วยอะครับปีเก่าอะ มันไม่ใช่แค่ลายไม้เล็กๆนะครับมันเป็นเสี้ยนลึกมาก ลองดูนะครับ ขัดให้ดูแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือคลิปก็คลิปเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายไม้หมดนะครับ เนี่ยถ้าขัดไปก็เจอแต่ลายไม้ก้นหอยต่อกันเลยครับเนี่ย ปลื้ดมาถึงนี่เลย ลายไม้ทั้งตัวครับใช้น้ำยาลอกสีไปเลยไม่ต้องมานั่งขัด สวยมากครับทำคุ้มแน่มีหย่องแถมให้ด้วยนะครับหย่องสองเสา ลองดูนะครับ